ผู้พี่น้องไอ้ซูเปอร์คาร์มาแล้ว กับสังกะสี โดยแม่
ซื้อปิ้งให้เพิ่นสองปี
เออ
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวนี่
ได้โอ้ยสาธุแม่ สบายดีพี่น้องสบายดีสมองสุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง นี่เนี่ยซุปเปอร์คาร์ประมงเราเสียไป
สบายดีพี่น้อง เอาซุปเปอร์คาร์เข้าในเมืองอีกแล้วพี่น้อง
ไปขายเข่าพี่น้องไงไปขายเข่า นี่แหละเข่าเข่าที่มันเรือเหล่าแหละพี่น้อง โอ้ยลมพี่น้องไง ของที่เรือเหล่าก็เอาไปขายส่วนหนึ่งก็ยังบ่นะ ยังบ่เบิดอยู่ โอ้ พอดีวันนี้เพื่อนสิได้ สะอาดขึ้นวันนี้ โอเคพี่น้องติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในเมืองติดตามอยู่ช่องซอนาง ซอนางมะม่วงนั่นแหละ
สวัสดีพี่น้อง ไปในเมือง ถือกระตาสองอันถือสอนกันไป
<laughs> ชื่อเขาชื่อเขาจีนมาให้เด้อเขาจีเวียงไส้นะ
เวียงฟ้า
เออเวียงไส้เออเวียงฟ้านะ
เวียงฟ้าโอ้ยจี
เอามาฝากกันเด้อ
ฮะ โอเคโอเค
สีแววเขาป้ายวะเนี่ย
แมน
เออ
เดี๋ยวเขาป้า
มีไปขายเขาพี่น้อย
ตอนนี้ เอาเขาเลี้ยงกันก่อน
เพิ่นพากันเมียนไม้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสมองสมบัติเด้อ
เมียนปีกไม้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมียนใหม่วัด อ่าเดี๋ยวซุปเปอร์คาร์ของไม้
อย่าเพิ่งว่าเบาไก่เด้อพี่น้องเด้อที่ว่าบ่เอ็ดเรียกนักนะอันนี้บ่ได้นักมันได้พี่น้อง โอ้ยก็ยังให้เรียกนัก
ง่ายยกสองมือ
อ้าว
อืมลมแห้งญี่ปุ่น
ตาจะ มันจะก็
โอ้ยอันนั้นร้านคือแน่ร้อย
เอาเงิน ซื้อสวนกินสู่ป้ากิน เออป้า
ขอบใจ
อยากกินยัง
ใจหลายๆเด้อ
กินยังก็ซื้อกิน เออ
ร้านดอกเอาแน่ป้าให้พร เอออยากกินหยังก็ซื้อกินกับบ่
สาธุ อ่า
บัดที่ชื่อกินละลี่เพิ่นเงินบ่พอเฮ็ดจังได
<laughs> แล้วก็อันนี้ฝากขึ้นชื่อไอ้พิมพ์ตาผิว
เอาแบบไรกินสวิวจ้ะน่ะ
ชิต้า
ขอบใจหลายๆนะเอ้ย
จ้า
ครบนะเกิดไปน้ำยังดิ
อะไรลูก
โอเคเดินทางปลอดภัย
เอออ่ะ
ขอให้ได้
ไปก่อนโชคให้มัน
ได้ หลายๆมันมัน
ให้ให้ได้เขาให้ได้เขาราคาแพงๆ
อ้าวบ่ไปถึง
โดยโดยไป
ไป
ไปพี่น้องไปมาดิ
ไปไปพี่น้องขอบใจหลายๆไป
ผู้พี่น้องไอ้ซูเปอร์คาร์มาแล้วกับสังกะสีอะไรสังกะสีเลยนะพ่อตีน่ะ
เก้าแผ่น
เออเออสเปรย์ธรรมทามเลย
โอ้ยมาแต่เมืองลูกมาแต่เมือง
เออ
เออมาแต่เมืองพาวิโก้ข้อยาวไปเที่ยวเมืองโจนคำอีร้อยหนะยังบ่ตื่นอุ้ยบ่คำแน่ใดอีมัดไปหาหมอ
เออเบิ่งเบิ่งเมื่อยอยู่ปะ
อืมสบายดีพี่น้อง
เออ
หลาย
อันไหนมัน
ใช่เด้รถ
นี่ดิ
เมื่อยอยู่บ่
มึง
คือแบบคือแบบไปหาหมอนำ
ไปหาหมอนี่เด่น
เออ
แล้วมาชวนน้าอ้ายจะไป
เนาะ
ใครว่า
เออ
ข้างหน้านี่บ่
เอาละแม่ปิ้งนั่นเด้
บ้ากับ ขอบใจทำเด้อเฮ้
โดยแม่
ซื้อปิ้งให้เพิ่นสองปิ้ง
เออ
แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เพิ่น
โดยโดย
ขอบใจได้หลายห่างให้มีทำเด้อ
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวนี่
ได้โอ้ยสาธุแม่
ลูกเจ็บไปกิน
สิซื้อปลามาจับกับบ่ซื้อโอ้ย
โอ้ยเอายัง จักปีแล้ว
เอาโกโก้กินจำปลาบ่
เขาได้ ซื้อปลามาจ้ำเนาะ
บ่จะเถื่อแล้ว
เอาให้แน่กระสอบ
โอ้ ยแล้วบางเช้าเจ้าบัดบ่ลงไปกินอยู่ส่งงอเขาเลี้ยงอยู่
หามือ
ฟ้าจนขำเนาะ
แห้ง
เออโดยโดย
ข้ามแล้วผู้ไปหาหมอไปผัดหมอข้าผัดอันเลิกการบัด
ก้อยว่าบ่ได้มุงดอกว่ามื้อนี้กันว่าหลังคานี่ว่ะ
มืออื่นจังมุ่ง
ได้หลายแนวอยู่
โดย
โอ้ยตายตายทำเด้อบัดนี้เด้อ
ซื้อนะซื้อของแล้วก็ยังบ่มา
โดยว่ะ ใจขอบใจโดย
นี่
โดยสาธุ
ละ
เดี๋ยวค่อยได้ได้วิโก้ก่อนได้วีโว่ก่อนสิพาป้าไปเที่ยว
เอ้ยเลยอย่าไอ้งามหลาย
ม่วนอยู่ล่ะม่วนอยู่
อีร้อยได้ยังอีร้อย
เออ
อีร้อยได้ยัง
บ่ได้ยังซ้ำซุกเนาะ
ได้อิหยังในมือน่ะ
อ่ะเบิ่งดูให้ให้ลุงไก่เบิ่งดูอีร้อยได้ยัง
อีร้อยบ่ได้แนวกินซ้ำบ่ลูก
บ่บ่ได้สอน
อีร้อยซุก
เดี๋ยวอีร้อย โอ้ยอันนี้มันนั่นแล้วมีแต่ไปทิ้งแม่
โอ้ยข่าวบ่ได้
เป็นกลางเพิ่น
อีหยังอะนะ
ร้อยบ่ได้ซื้อ
เนี่ย
จองกับมันแนวลวกเส้น
เส้นเนี่ยเส้นเพอหรือเส้นข้าวเปียก
เส้นเพอก็ได้เส้นข้าวเปียกก็ได้เส้นมา
เมื่อก็ได้สินกับเปียกก็ได้
เออ
ม่าก็ได้ <laughs> ได้
เอาตะปูนี่
หม้อแล้วจ้ะ
เอาเส้นทางบ่ได้บ่ซะ
เส้นทางเนาะบ่ได้
หม้อใส่หม้อยังหม้อเวียนบ่ ใส่หม้อได้ไร
หมอโลก
เออ ของข้าวเปียกนะมันบ่ได้ยากนะต้มข้าวเปียก
ห้ามซื้อห้ามแน่ ซื้อห้ามสอบเลย
ถาจนขำพี่น้องเอ้ย
เอาไปกิน
ก็ มื้อแรกนี่สิเปิดมื้อแรกนี่ก็สิเลี้ยงนักเรียนเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดชาวบ้านหรือผู้ใดมาซอยเนาะก็
ทีมพี่บ่ไปเลย
ก็สินั่น ก็แล้วแต่เนาะหามาอยากมาซอยก็ก็ดีมามาซอยเฮ็ดซอยทำนำกัน
อันเด้นะผู้ชิมาซอย อีร้อยอันแหละ
เพราะว่ามื้อ
มาเอาแนวกินก่อนลูกนี่มา เอายิบเสียหายแค่นี้
นี่พี่น้อง ซื้อมาละเครื่องปรุงก็
นะคิดเด้อคิดเด้อ
ซื้อดูกหมู แบ่งดูกหมูให้อีร้อยมากินก่อน
เกือบบ่ได้กินข้าวจี่เวียงไส้นี่จ้ะข้าวจี่เวียงป่านี่
เออ สุดท้ายเลยนี่
ไอ้ ถ้วยซื้อมายังหน่อยแท้ อยู่อยู่เหล้าก็มีแม่นบ่
มันบ่มีถั่วยาง
มันบ่มีถ้วยอันนั้นได้มีแต่ถ้วยปูนเลย
มีแต่ถั่วยปูน
มีถ้วยดิน
อืม
เออแม่ก็ได้ซื้อมา
ดิน
เอออันนี้ซื้ออันนี้เขาแถมจอกนะบ่
บนบนเลวซื้อต่างหากนะฮะ
บ่แล้วซื้อต่างหากแล้ว
เออ
เอาออกเลยได้ส่วนนี้
ที่ของแถม
ยังของแถมนะ
กูจะเอาแนวกินให้อีลอย
ปฏิทิน
แถมซื้อเขาซื้อยังแถมอ่ะ
ซื้อสังกะสี
ซื้อสังกะสีเอาเลยเอา
ปฏิทินหยังวะ
เออ
ลอย
ปฏิทินปีใหม่
เอาแนวกินนี่ลูกเอา
เออรูปหยังวะอยากรู้
จ้ายังบ่ได้เบิ่ง ปฏิทินปีใหม่เพิ่นว่า
ไอ้รูปทอ
เออผู้โรงงานเขาเจ้าแล้ว นางกำหง
โอ้ยเอาไว้โลด
เอามาครัว
หานางกำหงนาคำนน
เอามาครัวเอา ไปกินแมลง
เอาไปเฮ็ดมีอิหยังลงมาขางในคอ
ไม่ใส่มันเป็นหยัง
อัน จะ
ไปเอกนำ
เอ๊ะ
ยังข้างในคอ
เด้มเขาว่าอิหยังอยู่ในคอนี่มันมีสายอยู่เด้ในนี่
เออ
อืม เดี๋ยวเห็นบอกอันจะคัน ในหมอคือที่เป็นในคอนี่
ยังบ่ได้เครื่อง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแม่
บ่บายทองได้นาง
มันไข่
มันฮ้อน
มัน
ไปบ้าน
นะฮะ
ไข่
ทองมันห่อนได้ลูกมันดาดได้
สอง
สามสิบเป็นกี่บ่ หรือเท่าไหร่
อันนี้อันนี้สามสิบ อันนี้สามสิบ
เออ
อันนี้ห้าสิบ
เออ แสนปลาย หาหมอเถื่อแต่ละเถื่อแสนป้ายพี่น้องไก่ไปสามแสน
เสียขาเสียขาใบไปป่อนนะกะสิบ
ประมาณสองโล
ใช่
พัน
ไปสี่สิบ
พอดีแสนสาม
บ่พอดอก
พ่อไก่คืออยู่บ้านทำเอาได้นะเพราะว่ามันมีอยู่
อืม
ยาเด้หาสิบนะ เอายา
จักมือได้บัดนี้โต๊ะได้เจ้าทะเฮ็ดซ้ำ
บ่ได้เฮ็ดกะ นักเรียนมาบ่ได้ยากคะแนนเปิดร้านเลยปูผาย่างให้กินซะก่อนนั่งเป็นแถวโลด
อืม คือว่าจะไปเรียน ให้เขากินอยู่นี่เนาะบ่ว่าตอนแรกว่าสิไปเลี้ยงอยู่โรงเรียนพู้นแหละ ให้เขามาโรงเรียนให้เขาแวะกินเนาะ
มาแวะนี่แหละบอกเขาไว้เลยเขาต้องมาแวะ อันนี้แหละ
โอเคโอเคเมื่อเมื่อ
ปรุงปรุงเครื่องปรุง
เมื่อก่อน ไปนะบ่ได้ไปคำนี่เนี่ยไปคำเนี่ยเลยนี่แหละ
ก้อนปรุงเป็นไง
<laughs> ไปกำน้ำไปพงหมอ
อืมทำไปคุณหมอ
ครีมทาผิวได้อยู่
ได้อ่ะ
แนวเช็ดหน้าได้อยู่
มาพอเข้าไปเต้นมาซื้อของ
บ่ได้มันเบิด แล้วว่าเขาเอา
เออ
เรียบร้อยหมดเลย
มาเอาจากมาได้ก่อน
ก็หายมัดเลย
ไหนมันบ่เอา
อ๋อเอาเมียนเอาไว้ใส่ครับ
จักพันน่ะครีมทาผิวน่ะ
สามสิบสอง
เออ ถืออยู่ซะ
สามสิบสองบาทเหรอ
สามสิบสองพัน
ลูกชิ้นมือชุบก็ไม่ลอยเอง
สิ้นบ่ทันได้สุก
น้ำมันบ่มีน้ำมัน
น้ำมันพืชบ่มีน้ำมันหอย น้ำมันหอยเฮาย่างอยู่บ่
บ่ฮู้
คันอยากเฮ็ดข้าวผัดก็ยังน้ำมันหอย
ซื้อมาจากขวดปลาแดก
สามบ่
สามขวด
สาม
อืม
สามขวดสามยี่ห้อจังนี่
อืมบ่ยี่ห้อเดียว
บ่
แต่คนละพาซื่อ
คนละสีฟ้า
คนละยี่ห้อ
เออ
สีแดงอะคนละ
ตัวนี้นั่นยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
มีขวดเดียวในยี่ห้อหนึ่ง
ตัว เอฟ น้ำใสเลย ยังรสดีข้างนอก เอาคือห่ออย่างห่อละสองพันบ่
เดี๋ยวดี
ห่อสี่พัน
ห่อละสี่พัน
หกพัน
เดี๋ยวได้บ่วงนำ
ก้อน อะไร อันนอกก้อนก็ซื้อ
น้ำมันนี่ขวดเท่าไหร่นี่
ขวดละสับแปด
ก็แปดพัน
อืม
เออ
ตะกี้ว่าเสียปุกใหญ่ๆ มันอุ๊บอะไรเนี่ยสิแบบว่าปุกก็ดีกว่า
อันน้ำมันถั่วเหลืองนี่นี่
โอ้น้ำ พวกน้ำหนาพัน อ่า
เงินขายเขาพอดีเบิร์ด <laughs>
ได้ได้เท่าไหร่ขายเขา
ได้ล้านสามแสน
โอ้ย ได้หน่อยสันจักโลอ่ะ
อันสี่ร้อยอันติดไปอยู่เฮือนมันจับคู่บ่ถือติดไปอยู่เฮือนร้อย สี่ร้อยสี่สิบแปดเนาะ
สี่ร้อยห้าสิบแปด
สี่ร้อยห้าสิบแปด ปัดไปพูนได้แต่สี่ร้อยห้าสิบสี่คันจับคู่ผิดแต่มันบ่ได้ไม้ไปสุกรยังว่าได้ไม้เฟิร์สไว้
เออ
จับคู่ผิดแล้วบ่ได้นะ
ไม่ก็บ่ได้นะ
มันบ่ได้ได้เท่ากันนะคันเฮาจับ
ไม่ก็เขาก็ลงเองสุดก่อนนี่นะเขาบ่ได้ติดตามมานะ
อืม
ว่ามันเหี่ยบ่
มันมันเคลื่อนตัวนั้นมัน
บ่ สบายดีพี่น้อง
ไปสุดก่อนกับบริกันติดตามมันนะคือกัน เขาเอาลงเองเขาเนาะ
เรือซ้ำนี่เอาเบิดเลย
ได้ก่อน
สี่
สี่ก้อนเท่าไหร่
สามสิบห้า
เออ
ลูกค้าค้าประจำเพิ่น เลยหาย
ร้านเก่าแล้วบ่
ร้านเก่า
เออ
ร้านเนี่ย
มีร้านเดียวแหละในตลาด
สวัสดีพี่น้อง
อีหยังอะน่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ
กินข้าวหิวข้าว
ว่า ไปตลาดบ่ได้กินข้าวบ่
ก๋วยเตี๋ยวก็กินข้าวก็กินมาหิวข้าวอีกแล้ว เออ
รู้จักแล้วเป็นหยังข้าวมันยังในราคาหน่อย กินข้าวไปกินน้ำทางมาจัง
ไข่ไข่แจ๊ะมือ
ยังนี่
อันนี้ได้ด้ามด้ามเล็กประด้านได้ด้ามไม้ซะ
จาน
จาน
ทำไมแล้วยังเบา
ที่ผสมอาหาร
เฮาเฮ็ดอยู่กรุงเทพก็เฮาใส่แต่น้ำใบนะเฮาบ่ใส่แต่น้ำเหล็ก
อยากได้ด้ามไม้ด้ามไม้อันจ้องไปจะได้ด้ามไม้ประด้านได้ด้ามเล็กขึ้นเอาจองเฮาตัวในเหล่ามา
ซื้อเองเนาะคือบ่เอาเลือกเอา
เลือกมันบ่มีถั่ว
หลายล้านเด้
บ่มีถั่วเบิดเลยทุกร้านเลาะจนเมื่อยจัง
อีกร้านหนึ่งนะ
จะโง่มาเอา
เออแล้วจองบ่คืออันนี้วะคือเอาอันนี้
อืม
คือบ่เอาแบบ มันก็ตักแบบนี้แหละ
เออ
ก็บ่มันบ่ให้คือให้มันงออันนี้
มันบ่มี
เอ้า
บ่มีคือเอา
เอาเอามาซุกเซินไว้ก่อนเฮาก็ขึ้นเอาตัวดวงดูเหล้าเฮาว่ะดำไหม
อะก้อย
เอานี่
ตักมันตักนะว่าบ่ได้
<laughs> โอ้เจ็บบ่
บ่เจ็บเลยจองจนงอบ่
<laughs>
ได้ละ
หาหรอก
สามห้องสามห้องพันหกตัวสามห้อง
ใส่ซองห้องก็พอแล้วบ่ก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้เอาอันเพิ่นสิลดให้อยู่พันห้า พิเศษ
ทั้งน้ำแข็งกับเลยหาทั้งหา เอาเอา
ซ้ำนี่นะ เอาเขาเอาเมื่อซ้ำนี่
จำแล้วจำเขาก็เอามา
เอาเมื่อแหละ
สมสีฟ้า
จอกนี่ใบเท่าไหร่นี่
สี่พัน
ใบละสี่พัน อันไหนเขาแถมบ่ตัวนี้
บ่เลี้ยแปดพันนะคะ
บ่ได้
เออ
แนวใส่มันต่างหากเด้
อันนี้นะ เอามาใส่ผักมันยังงาม
อืมบ่ใส่ผักก็ใส่อันตำบักหุ่งก็ได้
กับมัน
เออ
งาม
ใส่ตำหุ่ง
เติมตำบักหุ่งน้องงาม ไอ้ก็ใส่
ผักนั้นเขาบ่ค่อยกินดอก
บ่มีจักบาทนี่เห็นแนวได้ละบาท
บ่มีจักบาท
อิหยัง
จัก
ว่าบ่มีจัก บาทไม้เห็ดคาโตะ
เออ
จักปะไม้ใส่โต๊ะ
เออ จ้างเขา
จักเอา
อย่าไว้ได้เราไปซื้ออันนั้นใบอันนั้นมาวัน ไปไปรวมเดือยแล้ว ซื้อแม่ใหม่เลย
นั้นเลยวงเดือนน่ะ เลยวงเดือนน้อยจ้ะ
เออก็มาป่าดิครับต้นไปยังยังเอาแสงเนาะ
ให้รับปานใหายเนาะให้รับปานใหายเขาก็มาติดเอาเอง
อ่ะ เอาลงไปป่าดิพุ่นแขกแขกแขกเลยเดี๋ยวใช้ลงไปให้เราป่าให้ เออคนจะมา
ไม่ก็ยังเป็นปีกเป็นปี
ไอ้ที่เอาไปบินนะแม่ อาบน้ำผมมันกินน้ำ
พัก พักก็ซื้อ
เอาข้าวจีนะมากิน
อันนี้ก็ซื้อห้างประจำอะไรอันนี้นะเป็นแถมบางนาวให้
ข้าวจี้ เนื้อ
อืม
บางนาวเขามีอยู่อ่ะ
ข้าวจีเวียงผ้า ข้าวจี้ย่างผ้านี่คือ
นี่ตะกี้เวียงพัก
จะก่อน
สามสี่ก็
กูละก้อนมันสองคนต่อก้อน
ไม่กินอะไรล่ะ
มันกินได้บ่ไอ้เป็นคนไข้คนป่วย เฮาเฮาเฮาอยู่กับสอบข่าวเฮากินผู้เดียวได้ก่อนเดียวเฮา
น้ำมันเป็นนี่ค่ะ
ไม่บ่ได้
เออมันคือกันนั่นแหละ น้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันน้ำมันปาล์มมันก็ต่างกัน
มันสิค่ะยังไงเนาะ
บอสีมาค่ะ
คุณภาพ จะ
พูดพูดพูด
ขาดอยู่ยาสีพันมือนี่นะบ่ได้
แต่ที่บ้านยังเห็น
ละละ
เห็นบางอย่าง
ละ
เออให้หลอดของ
<laughs> มันอยากนำ
ผู้นั้นต้องซ้ำรองเนี่ย
เป๊ะ
ย่ามอัน
เอ้ย ว่าแต่พี่น้องเอ้ยว่าแต่กินหยังอันนี้สองสองสองสมาชิกนี่
อ่าน
เห็นเขาจี้
ได้มา
สนใจทำข่าว
แม่ใส่สิบัว
พื้นเท่าไหร่นะ
พื้นละแปดพันกีบ
เออ
ได้แล้วบัดนี้ไม่ยากไปเสียค่ะ
ใช่หมองใครมัน เอามาไกลๆนี่
<laughs> เป๊ะพี่น้องเอ้ย มันมันมันอยากนำเนี่ย
ใจเย็น ใส่น้ำจิ้มก่อน
เออ ให้น้องเนี่ยน้องสองตัวน่ะเออคอเลยบ่ <laughs> เคลียร์แล้วละเคลียร์แล้ว เคลียร์ไอ้แม็กเร็วเป๊ะ เคลียร์ไอ้แม็กเร็ว เคลียร์คาไอ้แม็กคันอย่างนะ แต่บ่ได้กินเด้ฮะ